เอาละสวัสดีครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาคุยกับเจ๊ครับ เจ๊ซื้อจากไหนก็เจ๊
บ่บอกดอก
ตัวผมก็ได้ว่าซื้อจากไหน
ไม่อยากเปิดเผยตัวจริง
บ่
ชื่อหมวยเล็กค่ะ
หมวยเล็ก เจ๊บอกว่าเจ๊ จีบกันกับเสี่ยชวนตั้งแต่สมัยยัง เป็นวัยรุ่นอยู่
เออสมัยหนูอยู่มห้า
ป.5 เลยบ่
มห้ามห้า
ม .5 โอ้
โอ้เวอร์หลายปอพ่อ
นึกว่าป.5 เนาะ แต่ว่าเพิ่งแต่งงาน
เพิ่งแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว
ไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นเสี่ยชวนเนี่ยเขาเอาค่าสินสอดมาเยอะขนาดไหนเจ๊
โอ้ไม่เยอะหรอก
ไม่ผมอยากรู้ว่าระดับลูกสจเนี่ยเขาแต่งกันเยอะขนาดไหนนะ
อ๋อ6-7 แสนนี่แหละ
6-7 แสน อันนี้คือเงินสด ยังไม่รวมทอง
ไม่รวม
ถ้ารวมทองไปก็โอ้โห
ล้านเดียว
หลายล้านเลยแล้ว
ก็สมกับหน้าตาเจ๊แกแหละหน้าตางามปานนี้เนาะ
อ๋อ
เนาะ
โอ้ย ตาตั้งได้
เจ๊งามคนบ่อยากเบิ่งฮอดอันรถแมคโครเลยย่างผ่านกล้องผมแป๊บเดียว ขนาดเจ๊ย่างผ่านกล้องผมแป๊บเดียวนี่คนบอกว่าให้มาทาเจ๊เบิ่งแน่ว่าซั่นว่า บ่อยากเบิ่งแล้วรถแมคโครว่าซั่นว่า
ไม่อยากออกเลยไม่อยากออกกล่องไม่ได้แต่งหน้า
อยากออกคือ
ตัว
เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเจ๊ลุยหนักเลยบอก
โอ้ลุยแล้วเนาะ สงสารรถเนาะ
อันนี้เคยจมมาก่อนหรือเปล่าเจ๊
อืมไม่เคยจมเลยมีแต่ช่วยเขาไปช่วยเขา
อ๋อมีแต่เขาจมแล้วก็
เออมีแต่เขาจมแล้วไปช่วยเขาแต่ไม่เคยจมเอง
เดี๋ยวมาเจอครั้งนี้
ครั้งแรกอะ แต่สมัยก่อนพ่อแกทำมาพ่อเสียชวนแกทำมา30 กว่าปีแกก็ไม่เคยจมขนาดนี้นะ
ครับ แกมาแป๊บเดียวเนาะแก
นี่
ดูออกเลย
อันนี้ถือว่าจมหนักสุดไหมครับ
ใช่ใช่จมหนักสุด
อ๋อนี่หนักสุดแล้วหนัก
หนักมากสิ
รถเจ๊มีทั้งหมด
มี3 คัน
3 คัน 10 ล้ออีก
ล้อ12 คัน
12 คัน มีพ่วงด้วยไหมเจ๊
พ่วงมีแต่ก่อนมีอยู่ ห้าหกพ่วงแต่ว่าพ่อแกขายออกไปแล้วไงมัน
5-6 พ่วง
งานมันไม่ค่อยมีมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะ
อ๋อ
แกก็เลยไม่ได้เล่นรถพ่วงละ มีเหลืออยู่สองพ่วง
ทำกิจการพวก รับซื้อข้าวเปลือกอะไรพวกนี้บอก
ใช่แต่ก่อนแกรับซื้อ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ นี่ก็ทำแต่แมคโครงานถนนงานบดอัดอะไรเงี้ย
งานหนองงานชาวบ้านรับหมด
ใช่ใช่รับหมด
รวมไปถึง ขุดตอยูคาก็รับ
รับว่าจะได้เงินรับหมด
<laughs> นี่แหละครับ ว่าจะได้เงินนี่ทำหมด
ทำหมด หนี้เยอะต้องทำแล้วเนาะไม่ทำ
หลายๆคนนี่เอาเป็นตัวอย่างเลยครับ เจ๊อายุเท่าไหร่แล้ว
25ค่ะ
25เอง
โอ้
แล้วเสียชวนน่ะ
เสียชวนอายุ28เป็นพี่3 ปี
28 อ๋อ ห่างกัน3 ปี
เรียกว่าวัยรุ่นแบบอะไรนะวัยรุ่นพันล้านรุ่นนี้
วัยรุ่นสร้างหนี้
สร้างตัวแบบ
วัยรุ่นสร้างหนี้
สุดยอดเลยล่ะ เงินในบัญชีนี่ไม่ใช่เป็นร้อยล้านแล้วป่ะเจ๊
ติดลบติดลบเงินในบัญชีติดลบ
ติดลบ นี่เจ๊บอกใครประกาศใส่ฮัลโหลผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ
<laughs>
แมคโคร3 คัน10 ล้อ10แล้วเมื่อก่อนก็มีพ่วงด้วยรับงานหมดเลยส่วนมากเจ๊จะไปที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ทำอยู่แต่แถวบ้านนะพี่ไม่ได้ไปที่อื่น
แถวบ้านแถวอำเภอ
ใช่ใช่
ตาพระยานี่บอก
ก็ตาพระยาโคกสูงอรัญนี่แหละใกล้ๆอยู่ในภายในจังหวัดนี่แหละไม่ค่อยได้ออกนอกพื้นที่หรอก
อ๋อเสียชวนนี่เป็นคน ตาพระยา
ไม่คนโคกสูง
โคกสูง
ใช่ใช่
โคกสูงนี่เป็นอำเภอบอก
อำเภอค่ะอำติดกับตาพระยา
อ๋อโคกสูงสระแก้ว
โคกสูงสระแก้ว
แล้วเจ๊ล่ะ
นี่ก็ อยู่อำเภออรัญแต่ว่าก็ห่างกันไปแค่ประมาณ10 โลเหมือนเป็น
อรัญญประเทศ
เหมือนเป็นพื้นที่ติดกันอะ
ครับ อ๋อหนุ่มสาวบ่าวชายแดน มาเจอพบรักกันตอนสมัยเรียนม.5
สมัยเรียน
อ้าวเจ๊อยู่ม.5 เสียชวนก็ต้องจบแล้วเด้
แกไม่ได้ทำงานแล้วเอ้ยแกไม่ได้เรียนแล้วตอนนั้นนะแกทำงาน
อ๋อ
แกเรียนจบแค่ปวชเองแกก็ออกมาทำงานช่วยที่บ้านแต่ก่อนแกก็ช่วยพ่อทำไง
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็ ออกมาทำเอง พ่อแกก็วางมือให้ละ แกก็จะดูแค่แบบพวก ถนนทำงานใหญ่ๆงานหลวงอะไรอย่างเงี้ยแต่งานชาวบ้านงานนี้แกไม่ค่อยมาดูหรอก
คือให้จัดการดูแลเอง
เออจัดการดูแลเองคือหามาให้แล้วก็จัดการเองอะประมาณนี้
เสียชวนนี่เป็นลูกชายคนเดียว
ลูกชายคนเดียวลูกชายคนเล็กและมีพี่สาว
อ๋อแล้วก็พวก กิจการรถแมคโครรถ10 ล้อเนี่ยก็ยกให้ลูกชาย
เออก็มีเออก็ไม่ได้เชิงยกหรอกเขาก็ให้ดูแลแหละแต่เขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเรา
ครับ ก็เหมือนเขาสร้างรากฐานไว้ให้พ่อแม่เนาะ
เออเหมือนสร้างให้
ให้ลูก โอ้ แดดไล่เจแล้วทีนี้
โอ้
ร้อนเลยครับ
โอ้ ลุกอะไรวะ
ไม่เห็นบาปไข่แท้
โอ้ ผึ้งแตกแล้ว มีผึ้งเนี่ยนั่น
หัวเลยได้ปะ นั่งสัมภานั่งที่สี่ได้สัมภาษณ์
กำลังเพลินเลยครับ ป๋าแกบอกว่าเฮ้ยมานั่งคุยอะไรกันตรงนี้
ล้มเลยใช่ไหม
มึงจะสบายเกินไปแล้วแก
เอาผมให้ร่ม
ขอบคุณค่ะ
ลื่นล้มเลยเมื่อกี้แซมเมื่อกี้เป็นไรเอง เมื่อย
ใส่ละโฮมเฮาแบบนี้ หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
โอ้ยแตก
หมดแล้วนะครับ
มีพึ่งด้วยนั่นน่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเจ๊นะครับที่พวกเราเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนที่ยัง
เรียกเจ๊เหมือนแก่เลยยังไม่อยากแก่เลย
เอา ก็ต้องเรียกตามนี่แหละ มันจะเป็นต้องเรียกไง
มันจำเป็นต้องเรียกเนาะ
มันจะเป็นต้องเรียกเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะมองว่าโอ้โห เจ๊หมวยเล็กนี่ทำไมสุดยอดจังเลยเนาะเห็นปะ
นี่นะใช่
สุดยอดมากเลยครับ อายุแค่25อายุน้อยร้อยล้าน
อายุน้อยร้อย
แต่ว่าอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครมา เนาะ
อายุน้อยร้อยร้อยนี่
ร้อยนี่ เป็นตัวอย่างครับผม เอาเป็นไอดอลเลย เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ แวะเวียนมาถ่ายทำทีมงานเจ๊อยู่
ได้มา
บ่อยๆครับ
หนูก็อยู่แถวๆนี้แหละ แต่นี่น่าจะเขียดอยู่แหละ อีกนานอ่ะ
อ๋อ
แดดออกเลยแหละ
ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราจะต้องนัดกันมาแต่ถ้าจมแบบนี้ปุ๊บ
ใช่
ไม่ได้นะ
ไม่ต้องนัดครับ ไม่ต้องเชิญผมก็มาครับ
มาปุ๊บ
<laughs> เจอผมแน่นอน
ระยะทางไม่ใช่ปัญหา
ที่ไปถ่ายเคยจมขนาดนี้ไหมเคยมีไหม
เคยครับ
เคยครับ
เหลือแต่ปุ้งกีก็มีครับ นี่เจ๊หิ้วตะกร้ามาเสิร์ฟ
เอาน้ำมาให้
เอาน้ำมาแจกนะครับนี่ เย็นๆเลยขอบคุณมาก
อย่างนี้เลย
สวยและใจดีด้วยอีกด้วยเนาะเสียมิม
ระยะสายดีด้วย
อัธยาศัยดี คุยเก่ง
ใจดีด้วย
มีลูกหรือยังเจ๊
มีคนหนึ่ง
คนหนึ่งเจ๊ได้ลูกชายเลยลูกสาว
ลูกสาว
โอ้ลูกสาว เอาละใครอยากจะเป็นมั่นหมายกับเจ๊ก็ หมายปองเอาไว้ครับ
เพิ่งไม่กี่เดือนเองใจเย็น
อ๋อ
ยังเด็กๆอยู่เลย
ไม่กี่เดือนเอง
6-7 เดือนเอง
แสดงว่าเจ๊ก็เพิ่งเอาลูกตั้งหลังจากแต่งงาน
ก็พอท้องแล้วก็แต่งงานเลย
อ๋อ
แต่ว่ามาอยู่ ทำพวกเนี้ยช่วยเขาทำบัญชีทำอะไรเงี้ย มา2 ปีแล้ว
คือคบกันมาตั้งแต่ม.5 แล้วหลังจากม.5 จบม.6 แล้วก็เจ๊ก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่หนูเรียนจบหนูไปเรียนรังสิตจบปริญญาตรีหนูก็มาอยู่กับเขามาช่วยเขา
อ๋อจบรังสิตมาแล้วก็ แสดงว่าเสียชวนนี่ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ
<laughs> เป็นผู้สนับสนุน
<laughs>
นี่ก็เป็นต้นไม้
ขอบคุณมากเจ๊ เดี๋ยวหาที่หลบภัยก่อนครับ
ไม่เขากำลังใส่สายเนาะสายใช่ไหมพี่
เขาจะมาฝั่งนี้แล้ว ครับใช่ฝั่งนู้นเขากำลังใส่สาย เดี๋ยวรอชมปฏิบัติการกันต่อครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ